ช่อง 3 ร่วมกับ True Vision ขอเชิญรับชมศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคือวันอังคารที่ 17 กันยายนนี้เวลา 01:45 น.เป็นต้นไป
เมื่อพ่อผมมีหุ้นอยู่ในบริษัทเพชรไทยก็เท่ากับว่าผมก็มีสิทธิ์ในบริษัท
เธอต้องเรียนรู้งานทุกอย่างของเพชรไทยภายในเวลา 3 เดือน
แม่ให้ผมนั่งด้วยเพื่อมาเสวยสุขในสิ่งที่ควรจะเป็นของผมกับของแม่นั่นเหรอครับ
ชีวิตฉันจากนี้ไป ฉันจะขออยู่กับคนที่ฉันรักเขาแล้วเขาก็รักฉัน
คุณไม่รู้หรอกว่าคนที่ผมรัก
เพลิงทรนงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 14:10 น.เริ่ม 24 กันยายนนี้
แค่มีเธอคอยรำพันคำว่ารัก
ที่ดีนะ ที่คุณกับพี่สาวคุณนี่ไม่เหมือนกัน
ถึงจะไม่เหมือนแต่เราก็เป็นพี่น้องที่รักกันมากนะคะ
กล้าว เมื่อไหร่คุณจะ ให้โอกาสผมพิสูจน์ความจริงใจบ้างล่ะครับ
อย่าให้กล้าวต้องเลือกเลยค่ะ ระหว่างคุณกับพี่วิกกี้ คุณก็รู้คำตอบดีอยู่แล้ว ว่ากล้าวจะเลือกใคร
เพียงการเวลา ที่ต่างไป ความผูกพันยังโยงใยเรา มาเจอ ด้วยความรักที่ฉันนั้นมีต่อเธอ ที่นำทางเราพบเจอ ทุกชาติไป แค่มีเธอคอยรำพันคำว่ารัก กอดฉันไว้ให้รับรู้เสียงหัวใจ วันพรุ่งนี้แม้ต้องพบเจออะไร ไม่หวั่นไหวเพียงข้างกายฉันมีเธอ ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิ ตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ ยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ ยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย ปรารถนาจะรักเธอ ตลอดไป
นรสิงห์
เพชร คุณเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ผมอยากตื่นขึ้นมาเห็นหน้าทุกวัน
ตอนนี้ ชีวิตเพชรก็เป็นของคุณแล้วนะคะ
รัดเกล้า รัดเกล้า รัดเกล้า
นี่มันวันหยุดมาก่อกวนอะไรแต่เช้าเนี่ยฮะ
ผมโทรหากล้าวแล้วเขาไม่รับสายก็เป็นห่วงว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ไม่มีไม่เกิดอะไรขึ้นทั้งนั้นอะ กลับเลยปะ นี่รู้จักไหมไอ้ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีเนี่ยฮะ
แต่วันนี้ผมจะเป็นโจรน่ะ จะเถื่อนจะถอย ยังไงผมก็ไม่กลับจนกว่าจะเจอรัดเกล้า
ผู้กองไผ่
คุณจะโทรไปแจ้งสน.ก็ได้นะครับว่าผมบุกรุกแต่วันนี้ผมยังไงผมก็ไม่กลับจนกว่าจะได้เจอรัดเกล้า
ฟัง ใหญ่เกล้าไม่อยู่ แล้วฉันก็ไม่รู้ว่าออกไปไหน ชัดไหม
ถึงเวลาแล้ว ที่พวกเธอทั้งหมดจะต้องรับรู้เรื่องราวที่ผูกพันกันมา ไม่ใช่แค่กรรมของตัวเอง
ทั้งหมดอะครับ นี่คุณนรสิงห์ไม่ได้หมายความแค่เราสองคนนะครับ มีเจวิกกี้กับผู้กองไผ่ด้วยอะครับ
ฉลาด สัญชาตญาณของเธอไม่เคยผิดพลาด ถ้ามีคนฟังและเชื่อในสิ่งที่เธอพูดบ้าง เรื่องเลวร้ายต่างๆก็คงจะไม่เกิดขึ้น
เรื่องเลวร้ายอะไรครับคุณนรสิงห์ นี่หมายถึงอดีตหรือปัจจุบันนะครับ
คุณนรสิงห์อยากให้พี่วิกกี้กับผู้กองไผ่มาฟังด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ได้มีแค่พี่สาวกับคนรักของเธอ แต่ยังมีอีกสองคน ที่กำลังจะสร้างความวิบัติ
ผมอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ ที่นี่ แค่เราสองคน
อดทนอีกนิดนะคะ กลับไปจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน เพชรอยากแน่ใจว่า อภิวัตจะไม่เป็นตัวขัดขวางความสุขของเราอีก
ได้สิครับ ทุกอย่างที่เพชรต้องการ ผมจะจัดการให้เอง
ไอ้วิว ฉันไม่นึกเลยนะ ว่าแกจะเป็นตัวตั้งตัวตีพากล้ามาถึงที่นี่
คุณนรสิงห์สวัสดีค่ะ ให้ยายเกล้าตามมานี่มีเรื่องอะไรสำคัญหรือเปล่าคะ
คุณนรสิงห์จะเล่าเรื่องอดีตให้ฟังค่ะ
อดีตอีกแล้วเหรอ ดูคุณจะหลงนิทานบ้าๆบอๆของนายคนนี้มากเกินไปนะก้าว
เกล้าไม่ได้หลงค่ะ แต่เกล้าเชื่อ และเกล้าก็อยากรู้ว่าพวกเราเกี่ยวข้องอะไรกันมา
และถ้าไม่มีเจไม่มีผู้กองคุณนรสิงห์ก็จะไม่เล่าให้ฟังครับ
งั้นเล่าเลยค่ะคุณนรสิงห์ กระเถิบหน่อยกระเถิบหน่อย คือวิกกี้อยากจะบอกว่าวิกกี้รู้สึก วิบวิบเหมือนกับเราเคยผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
พวกเราทุกคนที่นี่ ล้วนผูกพันกันด้วยสายใยเส้นเดียวกัน
สายใยแห่งกรรม
ใช่ กรรม
แกหลอกกล้าวด้วยคำว่ากรรมมาแล้วกี่ครั้ง
ผู้กองคะ กล้าวขอร้องได้ไหมคะ นั่งลง แล้วฟังคุณนรสิงห์ก่อนได้ไหมคะ
คุณนรสิงห์คะนิทานของคุณนรสิงห์นี่สนุกจริงๆนะคะ วันนี้จะเล่าจนจบเลยใช่ไหมคะ
จุดจบของทุกคน หนีไม่พ้นความตาย ความตายที่น่าอนาถ โดยเฉพาะ ชีวิตน้อยๆที่ยังบริสุทธิ์ สวยงาม ฟังสิ ฟังเสียงแห่งอดีตการ
เจ้าดาราน้อยระวังเจ้าค่ะ
สนุก
พ่อจ๋าจับผีเสื้อให้ดาหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ปล่อยให้ผีเสื้อมันบินสวยๆดีกว่าจับมันมาขังนะลูก
จ้ะ
เป็นไงนะ
เจ้าดาราน้อย
จะไปไหนล่ะลูก
เดี๋ยวน้องน้อยไปดูลูกเองจ้ะ
จ้ะ
ต่อไปนี้น้องนางมรันมามีสิทธิ์ในการครองบัลลังก์นี้ต่อจากข้า
ใกล้เวลาแล้ว ที่เราจะทวงแค้นพวกมันทุกคนจะต้องชดใช้คืนให้เราด้วยชีวิต
ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมี ทาง หากจะตายฉันก็ยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอ ไม่เสื่อมคลาย